มาดูเครื่องบินจีน
เต็มไปด้วยกล้องเห็นไหมเห็นไหมทุกคน แบบสุดยอดขนาดไหนอ่ะโอ้โหดูดิ เต็มไปด้วยกล้องไม่เฉพาะคนไทยนะครับผมมี นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติและผมเชื่อว่าน่าจะเป็นนักข่าวต่างประเทศด้วยมากมายนะครับ ก็อาจจะมีทั้งยูทูบเบอร์ แล้วก็อินฟูต่างๆนะครับผม แต่นักข่าวหลายสำนักแน่นอนฮะที่อยู่ประจำตรงนี้
เรามาเพื่อสัมผัส
สวัสดีครับผมมาเจอกันอีก EP ที่ 4 เลยครับทุกคน ก็ในงาน <laughs> หลายคนก็เตรียมอุปกรณ์มาแบบนี้แล้วครับทุกคนเพราะว่า นี่ฮะ มีบันไดมาไว้ยืนเนาะสำหรับผู้ที่เตรียมพร้อมผู้ที่รู้อยู่แล้วว่าจะต้องใช้งานอะไรบ้างเนาะ ก็เพราะว่าบางครั้งก็เข้าไม่ถึงครับผมนี่ มาดู กล้อง ผู้ที่เป็นมืออาชีพช่องใหญ่ๆช่องดังๆนะครับผมก็จะมีแบบนี้ประมาณนี้ นี่ครับทุกคนเห็นไหม นี่ นอกจากเราจะได้เห็นเครื่องบินเราก็จะเห็น ทหารอากาศ เราทหารทั้งหลายเนาะที่เราไม่เคยได้เห็นไม่ได้เคยได้สัมผัสใกล้ๆก็มาได้เห็นใกล้ๆนี่ทุกคนต้องเตรียมอุปกรณ์กันแบบนี้ก็มี <laughs> แบบนี้ก็มี บริเวณนี้ ตรงนี้ เราจะโอกาส มาใกล้ๆบ้างครับทุกคน
มาดูเครื่องบินจีน ดับ
ดูนะฮะ เต็มไปด้วยกล้องเห็นไหมเห็นไหมทุกคน แบบสุดยอดขนาดไหนอ่ะโอ้โหดูดิ เต็มไปด้วยกล้องไม่เฉพาะคนไทยนะครับผมมี นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติและผมเชื่อว่าน่าจะเป็นนักข่าวต่างประเทศด้วยมากมายนะครับ ก็อาจจะมีทั้งยูทูบเบอร์ แล้วก็อินฟูต่างๆนะครับผม แต่นักข่าวหลายสำนักแน่นอนฮะที่อยู่ประจำตรงนี้ เกาะตรงรั้ว นะฮะโอ้โหณตอนนี้เวลานี้แดดกำลังจะ เริ่มแรงขึ้นเนาะเหมือนตอนเช้าเหมือนจะ ไม่มีแดดนะตอนนี้เริ่มมีแดดแล้วทุกคน ดังที่ประชาสัมพันธ์เจ้าหน้าที่ประกาศไปเนาะว่างานนี้จะประสบความสำเร็จได้ก็เกิดจากความร่วมมือของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกๆคนนั่นเองนะครับผมทำให้งานใหญ่ๆแบบนี้เกิดขึ้นได้ในประเทศไทยงานระดับโลกแบบนี้และก็อลังการแบบนี้เกิดขึ้นได้ในประเทศไทย นะครับผม นอกจากนี้นอกจากประชาชนคนไทยที่มีโอกาสได้มาสัมผัสใกล้ๆแล้วประเทศไทยยังเปิดโอกาสให้กับชาวต่างชาติแรงงานและก็ต่างด้าวได้มีโอกาสได้เห็นนะครับผม อย่าบอกนะว่านี่คือ F35 ทุกคน โอ้โห ดูสิ หมุนอย่างอะไรโอ้โหทุกคน ลำนี้จะดังมากครับเสียงเขาจะดังกว่าเพื่อนเลยมาอีกแล้วโอ้โหเหมือนกับ อะไรล่องหนสักอย่าง ความไวเหนือเสียงครับตัวนี้จริงๆนะทุกคนดู ลำนี้เอาไม่ทันจริงๆทุกคนมาตอนไหนไม่รู้แฟบไปแฟบ ความเร็วเหนือเสียง โอ้ย ได้ยินเสียงแฟบหายไปแล้ว หมุนมาแล้วหมุนมาแล้วหมุนมา รอบนี้เขาจะ บินช้าหน่อยให้คนจับภาพนะ แต่ว่าเสียงเขาจะดังที่สุดเลยดังมากๆจนบางคนต้องเอามือปิดหู โอ้หมุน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  ที่กำลังบินโชว์อยู่น่าจะเป็นคันนี้นะ
คันนี้แหละ
ใช่ไหมครับ
F35 มาสองลำ
โอ้ โห มองไม่ทัน แวบแวบเร็วมาก
1.6 มัค
นี่มาแล้วมาเลยคน ที่เขาบอกว่าความไวเหนือเสียงเหรอ
ใช่
ผู้หญิงเหรอ
ผู้หญิง
โอ้โห สุดยอด
การเหรอ
โอ้
อืม
โห
สวยสวยเลย
อันนี้คงเป็นทีมงานนะเนาะที่เราเห็นอยู่เนี่ย ทีมงาน
ผู้กับบังคับการมาเองเลยแต่เป็นผู้ห้ญิงสวย
โอ โห
แหม่มด้วยแหม่ม
เหรอสุดยอดจริงๆเลยโอ้ย มาสองลำสองลำเนาะ
นี่มาสอง
คน ผู้หญิงเป็นคนขับสุดยอดจริงๆเลยทุกคน แน่นอนนะครับทุกคนความสามารถไม่ได้จำกัดอยู่แค่ผู้ชาย น่าจะลงมาแล้วนะครับผม ลงมาแล้ว วู้ฮู้ จบลงไปครับ เจ้าหน้าที่เดินออกไปแล้วจบแล้วครับ F35 ครับผม
อันนี้มันลงแล้ว
เขารอดูนักบิน
คราวหน้าเจอกันใหม่
เขายังไม่มาจี เขายังไม่เดินมาเลย จะไปเจอกันใหม่อะไร
ก็อยากก็ผู้หญิงสวยอ่ะ
หมดไปแล้ว
ไปนู่นแล้วไม่มานี่เลย
ก็มองไกลๆแล้วกันครับ คนเก่งฮะ ยอมรับจริง
ไปสิจบแล้ว เสร็จแล้ว
ถือว่าจบลงไปนะครับผมการ แสดง
เข้าไปข้างในได้
ก็ถือว่าจบลงไปครับ ถือว่าเป็นความประทับใจ ดูแล้วมีความสุขโอ้โหเป็นครั้งแรกตื่นตาตื่นใจมากครับว่าจะบรรยายยังบ่ถึกเลยทุกคนเพราะว่า <laughs> สิ่งที่เห็นนี่บ่ฮู้ว่าอิหยังเป็นอิหยังเลยเนาะนะทุกคนก็ได้แต่ถาม พี่ๆเลยก็ หมู่คู่ที่มานำกันเนี่ย ที่มาเบิ่งมาชมกันนี่แหละทุกคนเนาะที่ว่ามาร่วมงานกันนี่นะแต่ก็บ่ได้ฮู้จักกันเนาะก็ถามเบิ่งว่า อันนี้อิหยังอันนี้อิหยังหาถาม แต่บรรยายบ่ถึงทุกคนยอมรับว่ามามื้อนี้มาเอาความตื่นตาตื่นใจจริงๆทุกคนถือว่าเป็นครั้งแรกของบ่าวแจ๊บที่มีโอกาสได้เห็น อย่างการ บินผาดแผลงบ่ทุกคน ที่เป็นการโชว์เนาะ ฉลองครบรอบ 88 ปี ของทัพอากาศไทยเนาะพี่น้องโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการระดับโลกจริงๆทุกคนเนาะถือว่า มหามิตรของ ประเทศไทยก็มากันหลายประเทศทุกคนเนาะนะถือว่า เป็นการบินโชว์แบบสุดยอดขนาดเลยแต่ว่าตรงสุดท้ายเนี่ยก็คือ ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะ นี่คือ F35 เนาะทุกคนเนาะถือว่า พอจะถ่ายตอนบินยอมรับเกือบบ่ทัน เอามีชุดสุดท้ายอีกคนนั่น ฝูงบินผาดแผงจากอินเดียบ่าวแจ๊บ บ่าวแจ๊บอยู่วันนี้สุดท้ายบ่แม่นนะทุกคนยังมีอีกนะยังมีอีกนะทุกคนยังมีอีกนะมีอีกนะทุกคนมาอีกมีอีกต้องไปเบิ่งอีกทุกคน อันนี้บ่แม่นนะทุกคนอันนี้เป็น เครื่องบินโดยสารนะทุกคน นี่ กำลังทะยานขึ้นฟ้า เครื่องบินโดยสารก็ได้ความสวยงามครับเสียงจะบ่ดังส่ำเครื่องบินขับไล่นะทุกคน